สวัสดีครับผม BNK บ้านสำเร็จรูปนะครับผม จากเพจบ้านน็อคดาวน์กาฬสินธุ์นะฮะ วันนี้ทางเพจจะมารีวิวตัวบ้านไซส์กลางชุดสองห้องนอนให้ชมกันสักชุดนะฮะ ตัวนี้มิติตัวบ้านนะครับผม ยาวทั้งหมดสิบเมตรนะฮะ กว้างสามเมตรสามสิบนะฮะพร้อมชุดระเบียงสามคูณสองเมตร พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามสิบแปดตารางเมตรนะฮะชุดนี้ลูกค้าจาก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะสั่งจัดทำหนึ่งชุดนะฮะ ชุดนี้ออกแบบ ฉีก รูปแบบเดิมๆของเราเลยฮะตัวนี้ ด้านข้างทั้งสองด้านก็จะเป็นห้องนอนนะฮะไซส์นี้ไซส์ใหญ่มากนะฮะยาวทั้งหมดสิบเมตรนะฮะกว้างสามเมตรสามสิบ พร้อมชุดระเบียงสามคูณสองเมตรนะฮะ ตัวนี้ดีไซน์ใหม่ๆหมาดๆเลยนะฮะตัวนี้ ลูกค้าจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ เช่นเคยนะครับ โครงสร้างของเราเหล็กกาลวาไนซ์เคลือบกันสนิมให้ทุกจุดนะฮะ ผนังด้านนอกตัวนี้จะเป็นไม้ฝาเชอร่า สีจากโรงงานเลยฮะสีไม้สักทองเลยนะครับตัวนี้สี ลูกค้า เลือกเป็นพิเศษเลยนะฮะลุง ขอ ไม้เชอร่า ตัวหน้าหก เป็นสีที่ทำมาจากโรงงานเคลือบ เงาเรียบร้อยนะฮะตัวนี้ ทั้งหลังเลยนะฮะตัวนี้ ลูกค้าเลือกเป็นไม้ฝาเชอร่า สีจากโรงงาน ย้ำอีกทีนะครับมิติตัวบ้านตัวนี้ยาวทั้งหมดสิบเมตรนะฮะกว้างสามเมตรสามสิบ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามสิบแปดตารางเมตรนะฮะตัวนี้ใหญ่มากนะฮะสเปซด้านในจะแบ่งเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ เคาน์เตอร์ พร้อมชั้นวางเหนือเคาน์เตอร์นะฮะเดี๋ยวพาชมรอบๆเดี๋ยวผมพาชมด้านในนะฮะ ตัวนี้ดีไซน์โดดเด่นนะครับชุดเอียงของหลังคาจะไม่เห็นนะฮะจะปิดหมดเลยนะครับผม น้ำเทลงด้านหลังนะฮะ ผนังด้านในของเรานะฮะจะเป็นยิปซัมฉาบเรียบปิดทับด้วยวอลเปเปอร์ลายที่ลูกค้าเลือกนะฮะ ตัวนี้ดีไซน์เด่นๆโดดๆไปเลยนะฮะตัวนี้ ระบบสายไฟร้อยท่อให้ทุกจุดนะครับบ้านสวยอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องปลอดภัยด้วยครับบ้านน็อคดาวน์กาฬสินธุ์นะคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลักนะระบบไฟฟ้า เน้นย้ำกับลูกค้าเป็นพิเศษนะฮะ ร้อยท่อให้ทุกจุดนะครับยกติดตั้งเรามีตอกแท่งกาวให้เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ อ่า มาด้านข้างตัวนี้ก็ห้องนอนชุดหนึ่งครับตัวตู้ที่ตีข้างหน้าก็คือตู้เสื้อผ้านะฮะ ตัวนี้ลูกค้า อ่าขอตู้เสื้อผ้าฮะชั้นวางเหนือตู้ไม่เอานะฮะตัวนี้ ครับ ย้ำอีกทีนะครับตัวนี้ รายละเอียดทุกจุดนะฮะลูกค้าเลือกได้หมดเลยฮะ กระเบื้อง วอลเปเปอร์ ทุกจุดทุกตารางนิ้วลูกค้าเลือกเองได้หมดนะฮะสีบ้านทุกจุดเลยนะครับตัวนี้ ชมรอบๆให้สุดทั่วนะครับ ดีไซน์เด่นๆโดดๆเลยครับตัวนี้ครับใหม่ๆหมาดๆนะฮะ ลูกค้าจากจังหวัดสุพรรณบุรีฮะสั่งจัดทำหนึ่งชุดนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับราคายังไม่รวมค่าขนส่งนะฮะชุดนี้ใช้รถขนส่งสองคันนะฮะ ย้ำอีกทีนะครับมิติตัวบ้าน ยาวสิบเมตรนะฮะกว้างสามเมตรสามสิบพร้อมชุดระเบียงสามคูณสองเมตรฮะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามสิบแปดตารางเมตรนะฮะ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับในชุดกลางของเรานะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาชมด้านในนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวพาชมด้านในนะครับอ่า ขึ้นมาก็จะเป็นระเบียง สามคูณสองเมตรนะครับพื้นที่หกตารางเมตรเสาบ้านของเราก็หกสิบเซนครับรับกับบันไดสามขั้นพอดีพอดีครับผมอ่าลายกระเบื้องทุกจุดลูกค้าเลือกเองได้หมดทุกจุดนะฮะ ตัวนี้ระเบียงก็มีมานั่งด้านหน้าและด้านข้างนะฮะ โอเคครับ ประตูบาน สองเมตรคูณสองเมตรนะฮะพร้อมมุ้งลวดให้เสร็จสรรพนะฮะเข้ามาก็จะเป็นโถงนะฮะ ชุดสิบเมตรนี่โถงจะใหญ่กว่าชุดเก้าเมตรนะฮะผม เข้ามาก็จะเจอเคาน์เตอร์ซิงค์นะฮะ แล้วก็ชั้นเหนือเคาน์เตอร์นะฮะ ครบเสร็จสรรพให้หมดนะฮะตู้ด้านล่างก็เก็บของได้สบายนะครับพื้นที่ว่างตรงนี้ก็ ลูกค้าจะ สั่งตู้เย็นมาวางไว้นะฮะ ตรงนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาชมห้องนอนทั้งสองห้องก่อนนะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกกระเบื้อง ห้องนอนลายไม้นะฮะ ลายไม้มิตรภาพนะฮะ ลายวอลเปเปอร์ทุกจุดลูกค้าเลือกเองได้หมดเลยครับตัวนี้เลือกลายวอลเปเปอร์ขาวนะฮะ ตัดด้วยคิ้วสีเทานะฮะ นี่ครับ ด้านบนตีฝ้าเพดานหลุมให้นะฮะเรียบร้อยเสร็จสรรพ แอล อี ดี สี่ดวงนะฮะ ตู้เสื้อผ้านะครับ ตัวนี้ตามดีไซน์แล้ว ลูกค้า ขอตู้เสื้อผ้านะฮะชั้นวางกับตู้ ไม่ได้ ตามดีไซน์แล้วใส่ได้แต่ตู้เสื้อผ้าครับตัวนี้ นี่ครับ ปลั๊กไฟให้ สามจุดเช่นเคยนะครับในห้องนอนนะฮะใช้กันในจุใจนะฮะ ย้ำอีกทีครับมิติตัวบ้านตัวนี้ยาวทั้งหมดสิบเมตรนะครับกว้างสามเมตรสามสิบนะฮะ พร้อมชุดระเบียงสามคูณสองเมตรนะฮะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดสามสิบแปดตารางเมตรเลยนะฮะตัวนี้ ครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับตัวกระเบื้องตัวนี้ ที่เว้นไว้คือเราจะไปติดหน้างานนะครับเพื่อให้ชุดเชื่อมต่อมันแนบสนิทกันนะฮะ เข้ามาชมห้องนอนตัวหนึ่งนะครับผม ลายกระเบื้องทุกจุดลายวอลเปเปอร์ทุกจุดลูกค้าเลือกเองได้ตามความต้องการเลยนะครับผม เราจะมีแคตตาล็อกให้ลูกค้าเลือกนะฮะ โอเคครับมาเข้ามาในห้องนอนอีกห้องนึงนะฮะ ตัวนี้ลูกค้าขอหน้าต่างสามบานเลยนะครับในห้องนอนนะฮะ ด้านหลังด้านหน้าด้านข้าง มุ้งลวดให้เสร็จสรรพนะฮะตู้เสื้อผ้านะ ปลั๊กไฟสามจุดนะฮะ สายไฟเดินร้อยท่อไว้สำหรับติดตั้งแอร์นะฮะ ทุกจุดทุกตารางนิ้วลูกค้าเลือกได้ตามความต้องการเลยนะครับเราทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการอยู่แล้วนะครับ บ้านน็อคดาวน์กาฬสินธุ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานนะฮะ ชุดนี้ลูกค้าจาก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีฮะสั่งจัดทำหนึ่งชุดนะครับ เข้ามาห้องโถงนะฮะเดี๋ยวพาชมห้องน้ำนะฮะ ชมไปทั่วๆรอบๆไปเลยนะครับผม อ่า โอเคครับ ห้องน้ำของเราก็ขนาดสองเมตรคูณเมตรหกสิบนะครับแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนนะฮะสุขภัณฑ์ครบเซตเส้นเช่นเคยนะครับผม ชุดสุขภัณฑ์ก็เป็นของตลาดนะฮะของแบรนด์นะเลยฮะ ครบเซตทุกจุดนะครับ พัดลมดูดอากาศช่องแสงกระจกส่องนะฮะ ชั้นวางของ อ่างล้างหน้า ชักโครกนะฮะถ้ามาโซนเปียกก็จะ เป็น เครื่องทำน้ำอุ่น ใต้เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะเป็นก๊อกน้ำสำหรับไว้รองน้ำสำหรับคนไม่ชอบฝักบัวนะฮะ ลายกระเบื้องห้องน้ำเซตนี้ ได้รับความสนใจมากครับ ชุดหลังๆของบ้านของเราลูกค้าเลือก ชุดนี้ตลอดเลยนะฮะ เซต หินอ่อนสีเทานะฮะ เปิดไฟแล้วสว่างไสวทำให้ดูหรูหรานะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาชมรอบๆบ้านเซตนี้ยาวทั้งหมดสิบเมตรนะฮะ กว้างสามเมตรสามสิบนะฮะ สเปซจะแบ่งเป็นหนึ่งห้องสองห้องนอนนะฮะหนึ่งโถงหนึ่งห้องน้ำหนึ่ง มินิเคาน์เตอร์นะฮะ อ่าเซตสิบเมตรนี่จะโถงจะใหญ่กว่าเซตเก้าเมตรมากเลยนะครับผม ตัวบ้านยาวสิบเมตร กว้างสามเมตรสามสิบนะฮะ พร้อมชุดระเบียงสามคูณสองเมตรนะครับผม พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดก็สามสิบแปดตารางเมตรนะครับผม ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับราคายังไม่รวมค่าขนส่งนะฮะค่าขนส่งและแต่ระยะทางครับระยะทางของแต่ละลูกค้าแต่ละคนไกลๆไม่เท่ากันนะฮะ โอเคครับ มาชมทั่วๆรอบๆไปเลยนะฮะ ดูรายละเอียดงานของเราได้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาชมแผน ข้างนอก อีกทีนึงให้ชมกันนะฮะ เซตนี้จะแบ่งเป็นสามชิ้นนะครับ ชุดตัวบ้านพร้อมชุดโถงจะมีเซตหนึ่งชุดห้องนอน อีกตัวหนึ่งก็เซตหนึ่งชุดระเบียงก็อีกเซตหนึ่งเป็นสามชิ้นนะครับ ใช้รถขนส่งสองคันนะฮะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานนะฮะ บ้านสวยอย่างเดียวไม่พอนะฮะต้องปลอดภัยด้วยนะครับผม ระบบสายไฟทุกจุดเราร้อยท่อให้นะฮะ ครับยกติดตั้งเราตอกแท่งกาวให้ เสร็จสรรพนะฮะ อ่าชุดนี้ย้ำอีกทีนะครับตัวบ้านยาวสิบเมตรนะฮะ กว้างสามเมตรสามสิบ พร้อมชุดระเบียงสามคูณสองเมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดสามสิบแปดตารางเมตรนะฮะ ราคาอยู่ที่สามแสนแปดเอ้ยสี่แสนสองหมื่นบาทครับตัวนี้ครับขออภัยฮะ โอเคครับผม ขอบพระคุณท่านลูกค้าที่เคารพทุกท่านนะครับที่เข้ามาแวะชม คลิปคลิปนี้นะฮะ ขอเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากมีคุณภาพคุณภาพนะฮะ เดี๋ยวนี้บริษัทสร้างบ้านสำเร็จรูปมีเป็นร้อยนะครับผมในประเทศ สามารถเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบคุณภาพกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณมากครับผม